พระพุทธปฏิมา ไม่ว่ายุคใดสมัยใด ล้วนเป็นตัวแทนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราควรบูชา สะสม และบอกเล่า ด้วยหัวใจที่ศรัทธา
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆและทุกท่านที่เข้ามาชมในช่องรุทนะมีเรื่องเล่า วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษสุดอีกวันหนึ่งที่ผมจะพาท่านเข้ามาสัมผัสกับเมืองโบราณที่เจริญด้วยพระพุทธศาสนาอย่างเมืองกำแพงเพชร และวันนี้ผมก็จะได้นำพระจากในเมืองนี้มาให้ท่านได้ชมได้ส่องกันนะครับประวัติความเป็นมาของกำแพงเพชร กำแพงเพชรเป็นเมืองเก่าที่มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยทวาราวดี เป็นที่ตั้งของเมืองโบราณหลายเมืองเช่นเมืองชากังราว นครชุม ไตรตรึง เทพนคร และเมืองคณที นอกจากนี้กำแพงเพชรยังเป็นเมืองที่สมเด็จพระเจ้าตากสินเคยครองตั้งแต่บรรดาศักดิ์ท่านเป็นเจ้าพระยาวชิรปราการ ต่อมาเมื่อประมาณปี พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ก็เปลี่ยนมาเป็นเมืองกำแพงเพชร เป็นจังหวัดกำแพงเพชรในปัจจุบัน เดี๋ยวเรามาชมพระที่อยู่ในอาณาจักรเมืองนครแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ครั้งหนึ่งท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพุทธาจารย์โตได้จาริกมาณที่นี้และได้นำพระที่เป็นองค์หักองค์แตกนำไปผสมและสร้างเป็นสมเด็จวัดระฆังในปัจจุบันที่เรานิยมหากันนะครับ นี่คือเมืองเก่าเมืองโบราณที่มีอายุไม่ต่ำกว่า หกร้อย ปี เจ็ดร้อย ปีนะครับ ท่านดูสิครับ ยังคงสภาพแผนผังที่งดงาม และเป็นเมืองที่เจริญด้วยพระพุทธศาสนา เจริญด้วยวัฒนธรรม แต่ก็ด้วยกาลเวลาผ่านศึกสงคราม บ้านเมืองเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็เสื่อมโทรมไปตามละกาลเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูพระองค์นี้เลยนะครับ เป็นพระกำแพงเม็ดขนุนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาส่องเจาะในจุดต่างๆที่งดงามและเนื้อผงเนื้อดินที่พิเศษสุดของเมืองกำแพงเพชรนะครับ มาเริ่มส่องกันเลยนะครับ ตามประวัตินะครับ พระกำแพงลีลาเม็ดขนุนนะครับ เป็นพระที่สร้างจากเนื้อดินที่ละเอียด มีว่าน มีแร่ มีเกสรดอกไม้ผสม ซึ่งการสร้างพระเม็ดขนุนนะครับ เป็นการสร้างเพื่อเป็นพุทธบูชา และก็เพื่อสืบทอดอายุพระศาสนา โบราณกล่าวว่าเป็นการสร้างเป็นศิลปะสุโขทัยนะครับ เป็นพระปางลีลาที่มีความสวยงามและอ่อนช้อยมากนะครับ ท่านเห็นไหมครับ ที่ผมขีดให้ท่านดูคือพระพักตร์ใบหน้าเส้นใบหูที่ยังคมอยู่นะครับ ทรงพระนะครับ นี่คือซุ้มเส้นบังคับพิมพ์นะครับ คือกรอบบังคับพิมพ์เพื่อให้พิมพ์อยู่ในจุดที่นะครับ แม่พิมพ์กำหนดนะครับ นี่เป็นเม็ดกลมๆที่เรียกว่าเม็ดขนุน สมัยก่อนอาจจะไม่ได้เรียกว่าพระเม็ดขนุนก็ได้นะครับ เป็นพระปางลีลาเนี่ยแหละครับ ท่านดูนะครับ ผมจะขยายให้ดูจุดต่างๆ ทั้งทรงรูปทรงของนะครับ เห็นไหมครับ ความอ่อนช้อยนะนิ้วมือนะครับ ที่ยังพอเห็นชัดอยู่นะครับ ในส่วนที่ลึกก็ไม่ได้สึกไปนะครับ พระองค์นี้นะครับ เนื้อค่อนข้างจะสดสวยสีมันปูเลยนะครับ สวยงามมาก แล้วก็มีความงดงาม มีความพิเศษครับ ท่านเห็นไหมครับ ส่องขยายไปดูไปด้วยกันเห็นไหมครับ นี่จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่นิยมครับ เรียกว่าจุดลูกบอลนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยขาของท่านนะครับ เป็นแท่งเป็นสันสวยงาม แล้วก็อ่อนช้อยงดงามมากนะครับ เห็นไหมฮะ ซึ่งพิมพ์ของเชิงช่างสมัยก่อนเนี่ยครับ แม้แต่เส้นริ้วจีวรก็ยังมองเห็นนะครับ เนี่ยด้วยความละเอียด เห็นไหมความอ่อนช้อยของเท้านะครับ ของพระพุทธพระพุทธเจ้านะครับ เป็นปางลีลานะครับ ซึ่งปางลีลาเนี่ยเป็นปางที่ สวยสดงดงามเป็นปางที่วิจิตรมากเลยนะครับ องค์นี้ เนี่ยครับ ผมจะขยายให้ดูเห็นไหมท่านเห็นไหมครับ นี่มีโพรงเข้าไปฮะ โพรงเกิดจากความเก่าความยุบของ เก่าของโบราณนะครับ ดินเกิดการยุบ การแห้งอยู่ในกรุนานนะฮะ ก็เกิด หลุมเกิดรูเข้าไปนะครับ เดี๋ยวดูด้านหลังครับ ผมจะเฉลยด้านหลังคืออะไรนะครับ คืออะไรท่านเห็นหรือยังครับ เห็นไหมครับ แดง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 จุดแดงแดงนะครับ นั่นนะครับ จุดนี้นะครับ เป็นจุดที่ ต้องพูดถึงนะครับ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะ ของดินกำแพงนะครับ ที่เรียกว่า แร่ มะขามงามจับใจนะครับ เป็นสี เหมือนมะขามนะครับ สีเหมือนเม็ดมะขามเลยนะครับ แร่ชนิดนี้นะครับ นะครับ จะผุดขึ้นมาจากในเนื้อของดินที่อยู่ในเขตกำแพง เพราะว่ากำแพงเนี่ย ตามประวัติศาสตร์ หรือประวัติภูมิประเทศนะครับ เป็นเมืองที่มี เรียกว่า ดิน นะครับ ดินลูกรัง หรือดินที่เรียกว่าเป็นแร่เหล็กนะครับ หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าว่าเป็นศิลาแลงครับ เห็นไหมครับเนี่ยรอยที่จะเฉลยอีกจุดหนึ่งคือรอยที่เอานิ้ว งัดออกจากพิมพ์เมื่อ กดลงไปในพิมพ์แล้วนะครับ ก็ต้องใช้นิ้ว นะครับเป็นรอยเล็บมือนะฮะเห็นไหมครับ รอยเล็บมือที่สร้าง ผู้ที่กดพิมพ์เขางัดออกมานะครับ เห็นไหมฮะ ดูข้างนะครับ ดูข้างเห็นไหมฮะสวยงามจริงๆครับ เนี่ยครับความอ่อนช้อย ความงดงาม ความ วิจิตรขององค์พระนะครับ ผมจะยังไม่ได้บอกว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ แต่บอกว่า มีความงามมีความเก่านะครับ เราศึกษาตรงจุดความเก่าแล้วก็ความเป็นพุทธศิลป์ที่วิจิตรงดงามจริงๆครับ องค์นี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของพวกเราทั้งหลาย สิ่งอื่นที่จะเป็นที่พึ่งที่ระลึก ยิ่งกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง รุทธนะมีเรื่องเล่า ขอขอบคุณทุกการติดตามการแสดงความคิดเห็น สวัสดีครับ